สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ช่วงเลิกเรียนนะคะแม่นุกไปรอรับเอาแม็กซิม่า1กระสอบนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ สนับสนุนพวงมาลัยนะคะ และบางท่านก็ เมตตาเด็กๆมาเฉยๆนะคะ ไม่รับพวงมาลัยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพและร่างกายแข็งแรงนะคะ ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะอาจจะเสียงดังหน่อย แล้วก็ได้เลยมาหาเด็กกลุ่มหมาจรที่ทางไปบ้านน้องแจนนะคะ ก็น้องตอนนี้คลอดลูกนะคะ เขามีเจ้าของนะคะ แต่เจ้าของเขาไม่สนใจนะคะ เขาก็เลยพาลูกมาอยู่ ตรงทุ่งนานะคะ แม่นุกก็ได้แต่ให้อาหารนะคะ แล้วก็กลับมาบ้านนะคะ กลับมาบ้าน เอาอาหารกลับมาบ้านนะคะ แม็กซิม่า1กระสอบ แล้วก็มาส่งของให้ท่านผู้ที่เมตตาสนับสนุนนะคะ พวงมาลัยนะคะ น้องเขาห่อให้แพ็คให้นะคะ จนแบบประมาณค่ำมืดเลยนะคะ แม่นุกยังไม่ได้ไปซื้ออาหารเปียกให้เด็กๆนะคะ มันยังต้องซื้ออีกนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ไปซื้อมาให้ไว้ให้พวกเขานะคะ เอาไว้คลุกกับอาหารเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนน้องตัวเล็กน้องตุ๊กตาก็ยังกินอาหารเปียกอยู่นะคะ โอ้โห เสียงดังมากเลยนะคะ อันนี้เจ้าส้มมารอแม่ โอ้แม่กลับค่ำจังเลยแม่ กว่าจะทำอะไรเสร็จกว่าจะอะไร โอ้โห จนค่ำจนมืดนะคะ วันนี้ก็จะได้พาแม่ไฝพบหมอนะคะ แต่ภาวนาว่า อย่าให้ฝนตกฝนลงเลยนะคะ เพราะว่าเขาเตือนว่าวันที่ 5 6 7 8 จะมีฝนนะคะแล้วอากาศมันอบอ้าวมาก แม่นุกกลัวทั้งจะฝนทั้งจะลม แม่นุกกลัวมากเลยนะคะ โอ้โห แบบเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะณตอนนี้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ท้องฟ้าที่โรงเรียนนะคะ อันนี้แม่คำแก้วนะคะ ช่วงเช้ามาก็ ถ่ายคลิปเด็กๆอยู่นะคะ ทั้งรีบนะคะ วันนี้เป็นครูเวรด้วยนะคะ อันนี้แม่น้ำใสนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ แม่นุกก็ดีใจมากนะคะ ที่หลายๆท่านเมตตาสนับสนุน บางท่านท่านไม่เอาพวงมาลัยเลยค่ะ ท่านบอกว่าเอาเก็บไว้ขายเลย แม่นุกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะ ยังเหลืออีก5อันค่ะ พวงมาลัยยังเหลืออีก5อันนะคะ เผื่อท่านใดอยากจะ มีไว้วันแม่นะคะ ก็ทักนุกมาได้เลยนะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่โรงเรียน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วค่ะแม่นุกจะเดี๋ยวช่วงท้ายจะได้ดูนะคะ ว่าท้องฟ้าเป็นยังไง ท้องฟ้าแบบ ตกทางไกลแล้วค่ะ ตอนนี้ โอ้บัวขาว ตอนคืนไม่หลับไม่นอนนะคะ บัวขาวเฝ้ายาม กับชายเย็นนะคะ อันนี้อาฟูนะคะอาฟู เจ้าสีเทามากินอาหารนะคะ สีเทามาเดินเล่นอยู่พักหนึ่งนะคะ สีเทาทำหมันแล้วนะคะ หนูสบายแล้วนะคะ หนู สงสารแต่สลิดนะคะ ตอนนี้สลิดเป็นน่าสงสารเพราะว่าสลิดจะไปทั่วเลย สลิดจะไปหาตัวเมียไปทั่วเลยเมื่อเช้านี้เห็นขาเจ็บนะ ขาเจ็บเดินขาแบบวางขาได้ไม่ถึงพื้นได้ไม่เต็มที่อ่ะขาเจ็บ สลิดถ้าจะทำหมันต้องเอาไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่า ไม่มีที่จะให้สลิดอยู่แล้วนะคะ ต้องให้คุณหมอดูแลนะคะที่โรงพยาบาลฝากงดน้ำงดอาหารนะคะ ก็เดี๋ยวดูท้องฟ้านะคะที่โรงเรียน ฝนตกทางด้านนู้นแล้วค่ะ เดี๋ยวสักหน่อยคงตกมาถึงที่นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ทานข้าวก่อนนะคะ ส้มตำด้วยกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ